นี่เรามาเที่ยวบึงขุนทะเลกันนะครับ ดอกบนบ่อลูก
พ่อฮังลงไปดูตรงนั้นหน่อย
ดูเลย
น้องอยากดูน้ำใกล้ๆอ่ะ น้องอยากไปดูนั่นน่ะโอ้จักรยานอะไรใหญ่
บรรยากาศเช้าๆออกกำลังกายกันครับ
จักรยานอะไรวะเช่าปลาเต็มหมดเลยเนี่ย
กว้างมากๆบึงขุนทะเลสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองนะครับ เอาเรือมาพายเล่นได้
นั่นไงร้านเช่าเรือ
อ๋อเขามีให้เช่าเรืออ๋อ มีร้านให้เช่าเรือด้วย ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านใช่ไหมน้องเต้
ใช่ เป็นห้องน้ำสาธารณะนะ
วันนี้อากาศดี
อ๋อนั่นเรือที่เขาออกเดินตกปลานี่นะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่น้อง
นี่วันที่ 25เมื่อวันที่ 24นี่เครื่องน้องดูได้
25แล้วเหรอ ใช่เหรอ เมื่อวาน23วันนี้24เปล่าดูสิ
24ถูกแล้ววันนี้24
<laughs> วันที่24เดือนอะไร
เดือนกรกฎา
กรกฎาใช่เหรอ อ๋อใช่ <laughs> ก็ใช่เดือนกรกฎาพศอะไร
คม
พศอะไร
ฮะ
พศอะไร
พ.ศ. 2565
คศ
ฮะ
คศ
ไม่รู้
20อะไร อะไรเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง
2022
โอเค เรียนหนังสือรู้เรื่องป่ะเนี่ย
ก็พอรู้นะ
พอรู้ จีบสาวเหมือนพ่อป่ะ พ่อมีแฟนกี่คน
มีสองคน
ใครอ่ะรู้มากก็แม่ตีตายเลยไปบอก พูดส่งเดชนะ มีแม่คนเดียวเนี่ย <laughs> หยอกน้องเล่น
พี่ก็ดีพอมาเถิดน้อมาแต่งงา
คนรับพระไม่ว่างอ่ะ
น
นี่รถตู้มี ไปได้ล่ะ จับเพลงนี้ไปได้ เดี๋ยวได้ร้องเพลงแล้วมาไม่เมื่อ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่า ไหร
บึงขุนทะเล สุราษฎร์ธานีครับผม ที่พักผ่อนหย่อนใจปอดของ คนสุราษฎร์ ไปมาออกกำลังกายกันยามเช้า น้องอาเต้ <laughs> ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน นั่นเอาหวอดปลากัดไหมลูก
ไม่ใช่ ลงไปข้างล่างไหมอ่ะ
ไปทำอะไรอ่ะ
น้องอยากลงไปดูอ่ะ
น้องไปไหนว่าจะสาธิตเครื่องออกกำลังกายก่อนไปดูไป
ไปเล่นเครื่องออกกำลังกาย
เป็นเครื่องออกกำลังกาย โอ้ยน้ำแฉะ
ตรงนั้นดีกว่าไม่ต้องไปดู
เครื่องออกกำลังกายเยอะแยะเลย
ตามมาตามมา
ตามไปตามไป จะเล่นอันไหนสาธิต
อยากเล่นตรงนี้
เดินเร็วๆหน่อย ออกกำลังกาย เอาอันไหน น้องเต้เลือกอันไหนเอา ตามเป็นไหมอ่ะ เขาเขียนว่าไง คุณสมบัติอะไร ออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนขา เอา
เฮ้
เร็วทำให้ดูนะ
เสียว เฮ้ เสียวมากเลยอ่ะ ขาสั้นเกินปุยมุ้ย
ขาสั้น
ขาสั้นเกินปุยมุ้ย
โอเค เอาอันไหนต่อ
เหนื่อยแล้ว
หมดไหม
เยอะหมดเลยอ่ะ
เปียกหมด
เฮ้ยอันนี้ยังไม่มีคนเห็นเราเล่นเลย
ลองเล่นได้เหรอ
อันนี้มันเล่นง่ายมากเลย
ด้านไหนอีกอันไหนอีก
แบบนี้แหละง่าย
อันนี้อีก
แอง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 เจ็บจัง ไม่ต้องปั่นเร็วใช่ไหม ไม่ต้องปั่นเร็วไง มันก็ปั่นแบบช้าๆไม่ต้องเร็ว
ปั่น ทั้งหมดกี่เครื่องน้องได้นับไหม
ไม่ได้นับเลย
เยอะมาก
แปลกอ่ะ ตอนเราไปกินข้างนั้นยังตอนเราไปข้างเรายังไม่เก่งเลย อ๋อแบบนี้แบบนี้นี่เอง แบบไหนวะ เครื่องอะไรอ่ะ
อ๋อ อย่างนี้ไง จับหมุนนะสองข้างอะหมุนคนละกวาง หมุน มือ
เฮ้ยนั่นนี่มันพัง
น้องหมุนไม่ได้เลย
อันนี้มันพัง
มันน้องตัวเตี้ย นี่จักรยาน
จักรยานแบบนี้มันแปลกๆแฮะมันมียางมันจะดีดใส่น้องไหมเนี่ย เนี่ย อ๋อมันน่าจะให้ทำแบบนี้ เพราะเราต้องเอาสี่เหลี่ยมตรงนี้
พอแล้วไม่ตายแล้ว
ให้เอาไปเล่น ไม่ต้องถ่ายกัน เอ๊ะ อ๋อพ่อต้องเล่นสองคนอันเนี้ย
ใช่เหรอ
มันเล่นยังไง
อ๋อคนเดียวถีบขึ้นน้องถีบไม่ได้
เนี่ย เฮ้ยอันนี้มันหมุน นี่ <laughs> มันอันนี้อยู่ที่บ้านเลยอ่ะ